ประตูไปนะครับ เข้าห้องน้ำต้องเดินเข้าประตูไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่โบราณสถานปราสาทศีขอนะคะ แล้วก็โอ้สวยมากเลย ปราสาทศีขอสร้างขึ้นเนื่องในวัฒนธรรมเขมรเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 17 ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นวัดในพุทธศาสนาเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 22 23 ปรากฏหลักฐานจารึกที่กรอบประตูของปราสาทด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ และมีการตัดแปลงภายในเรือนธาตุและปราสาทด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้มีการดัดตัดแปลงส่วนยอดให้มีรูปเหมือนธาตุหรือเจดีย์ที่นิยมในช่วงเวลานั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทศีขอนั่นเอง อันนี้เป็นปราสาทสีขอนะคะ ถ้าพวกเราเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมที่เวลาเข้ามาแล้วนะคะ บางท่านอาจจะปวดชิงช่อง อาจจะปวดหนักปวดเบานะคะ ต้องการที่อยากจะรู้ว่าถ้ามาที่ปราสาทสีขอแล้ว จะไปห้องน้ำไปทางไหนนะคะ เดี๋ยวยโสธราจะแนะนำทุกท่านไปที่ห้องน้ำตอนนี้เรากำลังเดินเส้นทางไปที่ห้องน้ำซึ่งถือว่าสวยมากแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสหกรณ์นะคะในการบริการกาละแมนะคะกาละแมเป็นของฝากของสีขอนั่นเองนะคะ ถ้าใครมาถึงสีขอต้องกินกะละแมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปราสาทเดี๋ยวยโสธราจะพาทุกท่านไปเที่ยวปราสาทภายในแล้วเราก็จะมีการสวดสาธยายธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรณที่นี่นะคะ ตอนนี้พาทุกท่านมาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากนะคะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีร้านบริการมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ สูตรอยุธยานะคะมีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีห้องน้ำบริการห้องน้ำสะอาดนะคะ ชาวชุมชนอัธยาศัยดีนะคะค่าบริการชาวไทย 10 บาทนะคะ ชาวต่างชาติ 80 บาทนะคะ เมื่อมาเที่ยวที่ปราสาทศรีขอรภูมิแห่งนี้นะคะ ดูแลโดยกรมศิลปากรนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นปราสาทสำคัญแห่งหนึ่ง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ